Super Strat ที่มันเป็นยังไงเอา
หน้าตาก่อนเลยอย่างแรก คือ Strat อะมันดั้งเดิมอยู่แล้ว คือทรงมันก็
อ่ะฮะ
double cut อะปกติทั่วไป
เออ
แต่ไอ้ Super Strat เนี่ย คือมันเป็นการต่อยอด
เป็น double A เป็นกระดาษ A4 อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ double cut คือ cut สองอันสองข้าง
อ๋อค่ะสองข้างอย่างนี้
ใช่ Super Strat เนี่ยมันมีหลายทรง คือจริงๆมัน based on มาจากทรง Strat นั่นแหละ สิ่งที่มันต่างกันก็คือทรงมันจะค่อนข้างโฉบเฉี่ยวขึ้น
อ๋อออกทางอ
อันนี้คือหน้าตาก่อน
อกไป modern น่ะ
ใช่ คือหน้าตามันจะ modern ดูสมัยใหม่อ่ะ
ทีนี้สัมผัสล่ะมันต่างกันไหมคอมันเป็นยังไง
คือคอของ Strat ดั้งเดิมเนี่ยมันจะมีความแบบไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไป คือมันกลางๆ
อ๋อ
แต่พอเป็น Super Strat เนี่ยคือบางค่ายเนี่ยเขาทำแบบบางไปเลย
เออ
คือบางเนี่ยเพื่ออะไรเล่นไวขึ้นเล่นง่ายขึ้น
อือฮึ
อีกอย่างหนึ่งเรื่อง fretboard fretboard คือถ้าเป็น Strat ดั้งเดิมเนี่ยมันอยู่ที่ 7.25 ใช่ไหม
เออ
จนถึง 9.5 ใช่ไหมพี่
อืม
แต่ถ้าเป็นแบบพวก modern Super Strat เนี่ยบางทีมันแบนมากไปถึง 20 ก็มีนะ
อ๋อด้วยความสมัยใหม่กาลเวลาผ่านไปความชอบของมือกีตาร์เนี่ยมันมีการผันเปลี่ยนกันมากขึ้น
Music Arms.